สวัสดีครับผม สวัสดีสมาชิกเพื่อนๆ ทุกๆ ทุกท่านนะครับ ที่กดติดตามในช่อง YouTube ของเตอร์เด็กเลี้ยงวัวนะครับ การทำสวนทุเรียนทุนน้อยนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆ วันนี้เช้าวันศุกร์ที่ 14 กรกฎาคมครับ ก็วันนี้พาเพื่อนๆ ขึ้นมาสวนนะครับ เพื่อที่ทำการจะตัดแต่งกิ่งนะครับ กิ่งทุเรียนที่เป็นกิ่งขนานนะครับ แล้วก็เลือกเอากิ่งที่สมบูรณ์นะครับ เพื่อที่จะไว้ลูกนะครับ ในปีข้างหน้าจะมาถึงนะครับ เพื่อนๆ ดูครับ ว่ากิ่งมันเยอะมากนะครับ ก็ตัดสินใจนะครับ ว่าตัดออกนะครับ เพื่อที่จะให้กิ่งที่คงเหลืออยู่นั้นมีความสวยมีความใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆ มาดูกิ่งนี้ก่อนครับ กิ่งลักษณะนี้คือกิ่งที่ผมจับอยู่นี้นะครับ กับกิ่งล่างนี้คือกิ่งขนานครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ความห่างของเขาไม่ถึง 30 เซนด้วยซ้ำนะครับ ถ้าเอาลูกไว้นะครับ มันก็ต้องมีกิ่งใดกิ่งหนึ่งเอาลูกได้ กิ่งใดกิ่งหนึ่งเอาลูกไม่ได้นะครับ ผมก็จำเป็นที่จะต้องตัดกิ่งที่มันเล็กกว่านะครับ ส่วนแรกผมจะตัดกิ่งบนนะครับ กิ่งนี้ที่ผมจับอยู่นะครับ แต่พอผมมองไปว่าถ้าเราตัดกิ่งนี้กิ่งล่างมันก็อยู่ต่ำเกินไปนะครับ ก็นั้นผมก็เลยเลือกตัดกิ่งล่าง กิ่งนี้คือกิ่งนี้ครับ กิ่งนี้มีความสวยอยู่นะครับ ขนาดก็ประมาณท่อ PVC 6 หุ่นเลยครับ แต่เราจำเป็นต้องตัดออกนะครับ เพราะว่ามันขนานกันครับเพื่อนๆ นี่ผมจะให้ดูแนวนี้เลยครับ มันจะขนานกัน พอขนานกันนี่ครับ มันก็ทำลูกยากอยู่แล้วนะครับ ผมก็จำเป็นที่จะต้องตัดนะครับ ถามว่าเสียใจเสียดายไหม เสียใจครับ เสียดายด้วยนะครับ ก็ต้องเลือกนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่เลือกในวันนี้วันหน้ามันก็ใหญ่ เราถูกตัดอยู่ดีนะครับ ถูกตัดอยู่ดีนะครับ เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะเอาลูกไว้ได้นะครับ ผมจะเลือกใช้กรรไกรตัดกิ่งแบบนี้นะครับ ตัดนะครับ เพื่อนๆ ดูนะครับ การผมจะเว้นประมาณ 2 นิ้วนะครับ เพื่อนๆ ดูครับ มันใหญ่มากนะครับ เพื่อนๆ กิ่งมันใหญ่มาก แต่เราก็ต้องตัดออกนะครับ กิ่งที่เราตัดแล้วนะครับ ถ้าไม่เป็นโรคไม่เป็นไร เราก็โยนไว้ตามนี้ได้นะครับ เนื่องจากกิ่งของเขา ใบของเขานี่มีสารอาหารอยู่นะครับ อันนี้ก็เพื่อนๆ ดูนะครับ กิ่งก็ใหญ่มากนะครับ แต่เราตัดออก เลือกที่จะตัดออกนะครับ หนึ่งกิ่งแล้วนะครับ เลือกที่จะตัดออก ไปดูกิ่งที่สองที่ผมจะตัดออกนะครับ อันนี้คือดอกนี่ด้านนอกนะครับ กิ่งที่สองคือกิ่งผิดรูปครับ กิ่งผิดรูปนะครับ <coughs> มันจะไม่ชนกับใครนะครับ แต่มันเล็ก เล็กนะครับ คือกิ่งผิดรูปที่ห้อยลงล่างนะครับ กิ่งผิดรูป กิ่งนี้เล็งมานานแล้วนะครับ เล็งมานานว่าจะตัดออกนะครับ เพราะมันผิดรูปผิดทรงนะครับ นี่ครับ กิ่งนี้ครับ ผมจะตัดกิ่งนี้ออกนะครับ เพื่อนๆ ครับ เดี๋ยวให้ดูมุมกว้างก่อนนะครับ มันผิดรูปผิดทรงครับ มันห้อยลงล่างนะครับ ผมจะเลือกกิ่งที่แข็งแรงไว้นะครับ นะครับสองกิ่ง เวลาขึ้นมาหลายนี่ครับ <laughs> เกียนไตตัดกิ่งไม่อยากจะตื้อขึ้นมาเลยครับพอถ้าตื้อขึ้นมาเลยที่ตัดทุกรอบครับ นี่ครับ นะครับ อีกหนึ่งกิ่งนะครับ เหลือเอากิ่งดี อันนี้ครับพอเราตัดแล้วนะครับก็ดีของการแต่งกิ่งนะครับก็คือมันจะโล่งครับโล่งดูแลหายดูแลรักษาหายดูแลโรคหายปุ๋ยบำรุงการลดน้อยลงนะครับ ได้ไปแล้วหนึ่งกิ่งนะครับเปลี่ยนนิดหน่อย ยังมีกิ่งอ้อยเลยนะครับนะครับนี่คือกิ่งอ้อย อ้อยลงหลางนะครับ ถ้าตัดนะครับก็ อยากจะตัดกิ่งนี้ออกนะครับ